ทาวน์โฮมแสนสงบฟังก์ชันครบมาพร้อมโซล่าจบปัญหาค่าไฟแพง อยากมีบ้านไว้วันนี้แอดมีทาวน์โฮมหน้ากว้าง 5 เมตร น่าอยู่มาก มาบอกต่อเพื่อนๆที่โครงการเสนาวีว่าเทพารักษ์บางบ่อ กับ Type THAME ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำจอดรถได้ 2 คัน มีที่เก็บของตรงนี้ด้วย เข้ามาจะเจอกับโซนนั่งเล่นกว้างมาก รองรับโซฟารูปตัว L รวมถึงติดตั้งทีวี 60 นิ้วได้เลย เชื่อมต่อกับโซนรับประทานอาหาร ที่ทานข้าวกันได้แบบพร้อมหน้าพร้อมตา อยู่ใกล้กับจุดไฮไลท์ของบ้านหลังนี้กับมุมอเนกประสงค์กั้นเป็นห้องเพื่อรองรับ activity ของเราได้ ส่วนด้านหลังเราสามารถต่อเติมหลังคาทำเป็นโซนครัวไทยสวยๆได้ และห้องน้ำชั้นล่างสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ ถัดมาโถงบันไดมีช่องแสงมาให้ ส่วนชั้น 2 เริ่มจาก Master Bedroom ที่กว้างมาก มาพร้อมหน้าต่างขนาดใหญ่ มีพื้นที่สำหรับ Walk-in Closet อยู่หน้าห้องน้ำแบบนี้เลย ส่วนห้องนอน 2 รองรับเตียง 5-6 ฟุตได้ อยู่ติดกับห้องนอน 3 ก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานได้นะ และสุดท้ายจะเป็น